นี่คือทรงของเขานะครับเห็นไหม น่ารักน่ารัก นะบอกเลยว่าสายเนี่ยค่อนข้างเบานะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับเมาส์แทบจะไม่ขยับเลย นะครับเราเหมือนแบบเราใช้เมาส์ไร้สายอะไรอย่างนั้นเลยนะครับสีขาวตัดดำนะครับ สวยงามมากเลยนี่มันก็จะแบบสะบัดมาได้ดีขึ้น โดยที่สายของเรามันไม่เกะกะสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเมาส์ยี่ห้อ Endgame นะครับบอกเลยว่าเมาส์ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับผมกับเพื่อนๆที่ชื่นชอบการเล่นเกมแนว FPS นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Valorant Overwatch หรือว่าจะเป็นเกม Free Fire ก็ได้นะครับเพราะว่าเมาส์ตัวนี้ออกแบบมาเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบเมาส์ไร้สายนะครับแต่ที่เนี้ยบางทีเมาส์ไร้สายเนี่ยสัญญาณมันไม่เสถียรนะครับเวลาเราเล่นเกมไปบางทีสัญญาณมันขาดหายอาจจะพลาดจังหวะสำคัญในการยิง headshot เลยก็ได้นะครับแต่บอกเลยว่าเมาส์ตัวเนี้ยเป็นเมาส์มีสายก็จริงนะครับแต่ feeling ในการเล่นเนี่ยเหมือนเมาส์ไร้สายเลยนะครับซึ่งเมาส์มีสายเนี่ยมันก็จะเสถียรกว่าเมาส์ไร้สายนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูเมาส์2รุ่นนี้ดีกว่านะครับผมว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับจะมีรุ่นแบบไม่มีไฟ RGB แล้วก็รุ่นมีไฟ RGB นะครับเราจะลองมาทดสอบกันดูนะครับผมว่า feeling การเล่นเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะผมกับเมาส์ยี่ห้อ Endgame ตัวนี้นะครับผมนี่แล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ bungee เมาส์ด้วยนะครับผมช่วยยกสายเมาส์เนี่ยให้มันสูงขึ้นนะครับผมทำให้เวลาเราสะบัดเมาส์เนี่ยมันสะบัดเมาส์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะผมโดยที่สายเมาส์เนี่ยมันไม่ไปเกี่ยวขาโต๊ะไม่ไปเกี่ยวกับพวกสายคีย์บอร์ดไม่ไปเกี่ยวกับพวกสายไฟคอมพิวเตอร์ด้านหลังนั่นเองนะครับมันก็จะสะดวกสบายมากๆเลยมันก็จะดีกว่าไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูรูปร่างหน้าตาการออกแบบการดีไซน์ของเมาส์2รุ่นนี้กันดีกว่าว่ามันจะแตกต่างกันยังไงและเราเลือกอะไรดีให้มันเหมาะสมกับการใช้งานนะครับโอเคถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยนะครับเอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวเมาส์ Endgame 2 รุ่นนี้กันเลยนะครับวันนี้ผมเอามาให้ดู2รุ่นเลยนะครับก็จะเป็นรุ่นมี RGB แล้วก็รุ่นไม่มี RGB เดี๋ยวเราจะมาเทียบความแตกต่างกันนะครับเรามาเริ่มกับรุ่น XM1 RGB กันก่อนเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาดูฟีเจอร์เด่นๆของเมาส์ตัวนี้กันเลยตัวนี้นะครับก็บอกว่าน้ำหนักเบาเหมือนขนนกนะครับผม82 กรัมแล้วก็เซนเซอร์หรือว่า DPI เนี่ยนะครับก็สามารถปรับได้ต่ำสุด 50 ถึง 16,000 DPI เลยแต่นี่เขาเขียนว่าอะไร CPI หรือเปล่านะครับเนาะส่วนการตอบสนองนะครับน้อยกว่า1 millisec นะครับผมเวลาคลิกคลิกคลิกเนี่ยก็ตอบสนองไวมากๆเลยทำให้เวลาเรายิงศัตรูหรือว่ากดปุ่มยิงปืนเนี่ยมันลั่นไวมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราได้เปรียบศัตรู นะส่วนด้านข้าง ไม่ได้มีอะไรมากผมฟีเจอร์เด่นๆก็มีประมาณนี้แล้วก็แบบมีรายละเอียดเนาะพวกในส่วนของสายเมาส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สวิตช์เนี่ยสามารถใช้ได้ยาวนานถึง50 ล้านครั้งนะครับอัตราการตอบสนองไว High Quality ต่างๆมี RGB นะ โอเคเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับโอ้ แต่เราดูดีกว่าว่าอันนี้คืออะไรนะครับก่อนที่เราจะไปดูเมาส์ นี่เขียนว่า Endgame Gear อันนี้คือ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบอกว่า อย่าลืมไปอัปเกรดเฟิร์มแวร์ด้วยนะครับอะไรนี้เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพเมาส์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นะ โอเคนี้ก็จะบอกรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ อ่ะ เราจะมาดูในส่วนของเมาส์กันนะครับ นี่ เอาแกะออกมาฟืบนี่จะเจอเมาส์ ครับอยู่ในแพ็กเกจที่สวยงามกันกระแทกอย่างดีโอ้โห เมาส์นี่เบาจริงเบามากนะครับ เมาส์เบามากนะครับ82 กรัมเท่านั้นเองแล้วก็ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดเมาส์กันก่อน82 กรัมนะแล้วก็สีจะเป็นสีดำด้านนะครับ ถ้าจับเวลาเพื่อนไปกินไก่ทอดหรือว่าแบบมือเหงื่อเนี่ยอาจจะแบบ มีรอยน้ำติดนะครับเนาะ เห็นไหมแค่นี้มันก็ติดแล้วเนี่ยเห็นไหม แต่ฟีลลิ่งในการจับค่อนข้าง ติดมือนะผมมันหนึบมือมากเลยนะครับจับดีนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นยางนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบสีขาวขุ่นนะครับเพื่อให้ไฟ RGB เนี่ยมันสวยงามนะ ด้านข้างนะครับเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีเส้นขาวๆตรงนี้ครับผมเป็นเส้นไฟ RGB นะเป็นเมาส์เรียบง่ายนะครับเป็นเมาส์เรียบง่าย นี่คือทรงของเขานะครับเห็นไหม น่ารักน่ารัก นะนี่คือทรงด้านบน นี่ด้านข้างนะครับ แม่ ด้านหลัง นี่ครับ เวลาจับ พอดีมือเลยครับจับได้ดีจับกระชับมือด้วยนะครับเนี่ยพอดีอุ้งมือของผมเลยผมจะเป็นมือผมเนี่ยมันจะขนาดกลางๆนะครับ ส่วนฟีดเมาส์นะครับโอ้ค่อนข้างใหญ่ยาวมากจะเป็นสีขาวแล้วค่อนข้างหนาเลยนะครับหนามาก ส่วนด้านล่างผมจะเขียนว่า Endgame Gear ครับสวยงามเป็นฝังสลักลงไปเลยก็ดูแบบสวยงามไฮเอ็นเนาะสีดำจะเป็น เงานะครับสวยงามมากเลยแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับด้านล่างก็ สามารถ ปรับ DPI นะครับแล้วก็สามารถปรับเฮิร์ตได้นะครับ ส่วนปุ่มเนี่ยก็เอาไว้กดปรับนั่นเองนะครับนี่ก็ กดนุ่มดีนะครับ feeling การกดตรงนี้นะซ่อนไว้ใต้ปุ่มก็ดีนะผมกันมือเราไปโดนปุ่ม DPI นะครับ เนาะ โอเคก็ส่วนเสียง feeling การกดนะครับ เสียงก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เสียงซ้ายจะดังคลิกๆส่วนฝั่งขวาเนี่ย ฝั่งขวามันจะดูดังหนักแน่นกว่านะครับ ส่วนความแข็งแรงในการประกอบผมลองขยับดูนะ ก็ถือว่าแน่นดีนะครับ นะครับ ถือว่าแน่นนะครับ ปุ่มครับลองให้ดู นี่ครับ แล้วก็ในส่วนของ ที่กดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหม คือวางค่อนข้างชิดกันนะครับทำให้เวลาเรากดเนี่ยมันตอบสนองไวมากเห็นไหมครับอารมณ์จะประมาณนี้ โอเคครับเรามาดูในส่วนของไฮไลท์นี่ครับสายของเขา นี่ฮะ ตรงเนี้ย จะเป็นยางครับผมแล้วก็แบบยกสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับไม่ว่าดูสายมันดิเห็นไหมมันหย่อยลงไปตรงนั้นเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของสายนะ ครับส่วนหัวนะครับหัวไม่ได้ชุบทองนะเสียดายนะมันถ้าแบบชุบทองด้วยมันจะดูแบบพรีเมียมมากเลยนะครับส่วนตรง USB ก็จะมีตัว G นะครับ Endgame นะมีที่กรองสัญญาณนะครับแล้วก็ มียาง เอาไว้รัดสายนะครับ เดี๋ยวผม จะมา แกะให้ดูนะครับจริงๆอันเนี้ยมันน่าจะติดสายไปเนาะเวลาการมันหายนะแต่ถอดออกก็ดีนะครับมันจะได้แบบไม่ล้างสาย โอเค สายเนี่ยบอกเลยโอ้ยเบา feeling เบามากนะครับเอาพัน <laughs> เอาพันกัน ผมแกะให้ดูนะครับ เบาจริงๆนะครับคือเบาหวิวอ่ะนะครับ เนี่ยครับดูนะเพื่อนดูนะครับ ดูความเบาของสาย เดี๋ยวผมจะลอง เอามือดันให้ดูนะครับเห็นไหมดูดิแบบเมาส์ทั่วๆไปอ่ะนะครับเมาส์ทั่วๆไปถ้าเราดันอย่างเงี้ยบางทีมันขยับไปแล้วนะครับ เนี่ยเพื่อนๆที่ดูอยู่ลองจับเมาส์ของตัวเองที่ตัวเองใช้อยู่เนี่ยนะครับลองทำแบบนี้ดูนะลองจับสายแล้วก็ดันเมาส์ถอยหลังแบบนี้ดูนะครับดูดิตัวนี้เนี่ยเห็นไหม แทบจะไม่ไปเลยอ่ะเห็นไหมเพื่อนรู้สึกเห็นไหมครับเห็นไหม บอกเลยว่าสายเนี่ยค่อนข้างเบานะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับเมาส์แทบจะไม่ขยับเลย นะครับเราเหมือนแบบเราใช้เมาส์ไร้สายอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ เนี่ย นะโอเคก็จะประมาณนี้นะในส่วนของตัว RGB เดี๋ยวเราจะเอาตัวที่มันเป็นตัวปกติเนี่ยนะครับไม่ใช่ตัว RGB มาลองเทียบกันดูว่าเอ๊ะมันแตกต่างกันยังไงหรือว่ามันจะต่างกันแค่ไม่มี RGB นะครับ อ้าวขาดอีกแล้ว นี่ มาดูของกล่องก่อนนะครับตัวนี้มันเขียนว่า XM1 RGB ส่วนนี้เขียนว่า XM1 เฉยๆนะครับมันเหมือนว่าคนที่ ไม่ชอบ RGB ก็เอาตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วผมจะเปิดตัวสีขาวให้ดูด้วยนะเผื่อเพื่อนแบบจะเปรียบเทียบนะครับ ครับแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเจอสายก่อนเลยอันดับแรกเรามาดูตัวนี้กันนะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกันกล่องเหมือนกันแพ็กเกจเหมือนกันเลยนี่มีแตกต่างอยู่นะครับ เห็นได้ชัดข้อแตกต่าง ข้างล่างมันแตกต่างนะแต่ด้านบนผมว่ามันน่าจะเหมือนกันนะ เหมือนกันไหมเพื่อนว่ามันเหมือนกันไหมนะครับ เพื่อนว่าไงเหมือนมันเล็กกว่าปะไอ้นี่มันเล็กกว่าไหมเพื่อนคิดว่าไง เล็กกว่าไหมครับมันเล็กกว่าไหม หรือว่าเท่ากันวะหรือว่าภาพลวงตา ฮะเพื่อนๆเห็นยังไง ลองแท็กเวลาแล้วก็บอกผมหน่อยนะ ด้านข้างนะครับเทียบกัน โอเคครับเรามาดูส่วนของฟีดเมาส์แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับตัวมี RGB ฐานจะค่อนข้างกว้างนะครับส่วนไม่มี RGB มันจะแบบ เป็นแบบลายจุดเล็กน้อยนะครับ นอกนั้นผมว่าก็เหมือนกันแหละนะครับ ขอบนี่ครับเหมือนกันเลย ถ้าจะไม่ต่างนะครับผมต่างกันตรงฟีดเมาส์แต่ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะ ควบคุมได้ดีกว่าผมดูแล้วผมรู้สึกว่าไอ้ตัวไม่มี RGB เนี่ยมันเล็กกว่าหรือเปล่านะครับส่วนฟีดเมาส์ผมว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะควบคุมดีกว่าเพราะว่าถ้ามัน ควบคุมได้เหมือนกันเนี่ยมันคงจะทำฟีดมาเหมือนกันแต่ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้ฐานมันจะกว้างกว่านะครับเห็นไหมเนี่ย นะถ้าแนะนำก็เลือกเป็น RGB ก็ได้ถ้าไม่ชอบไฟ RGB ก็สามารถไปปิดที่ซอฟต์แวร์มันนะครับ เนาะส่วนสายก็เหมือนกันเลยนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของสีขาวกันบ้างนะครับสีขาวโอ้เป็นไงครับก็สวยดีนะสวยมาก สีขาวตัดดำนะครับ สวยงามมากเลย ลมประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ สวยจริงๆโอ้โหเฮ้ยผมว่าสวยดีนะ สีดำเอ้ยสีขาวก็จะเป็นแบบขาวๆด้านๆนะครับอารมณ์เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ จะมีโซนไฟ RGB ตรงนี้นะครับ จับพอดีจับถนัดมือนะครับเห็นครับเพื่อนๆลองเลือกดู ชอบสีไหนกันนะครับ โต๊ะผมดูรกๆยังไงไม่รู้นะ ต่อมาครับเราดูในส่วนของ บันจี้เมาส์กัน นะครับ ค่อนข้างหนักเลยนะหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจพี่มันคืออะไรบันจี้เมาส์น้องๆที่แบบเพิ่งเข้าวงการนะครับเดี๋ยวเราจะมา แกะให้ดูนะครับบันจี้เมาส์ก็คือตัวยกสายเมาส์อ่ะนะครับผมจะยกตัวอย่าง ก่อนแล้วกันเดิมทีนะเดิมที ขอเคลียร์เมาส์ก่อนขอเคลียร์เมาส์ก่อน ปกติแล้วใช่ไหมสมมติว่าอันนี้เป็นโต๊ะคอมนี่ แต่เพื่อนๆ อันนี้คือสมมติเราเสียบสายเมาส์ไว้ที่หลังคอมใช่ไหมหลังโต๊ะเวลาเราขยับเนี่ยบางทีมันจะดึงสายเมาส์จากหลังตัวคอมอ่ะแล้วมันจะรู้สึกว่าเวลาเราสะบัดเมาส์มันถูกรั้งไว้ใช่ไหมมันถูกรั้งไว้นะ ถ้าเมาส์บางยี่ห้อนะผมบางทีเนี่ยสายมันจะแข็งแต่เมาส์ตัวเนี้ยนะครับถามว่ามันรั้งเยอะขนาดนั้นไหมก็ไม่ค่อยเยอะนะผมเหมือนเราแบบไม่ได้ใช้สายเลยเพราะสายมันค่อนข้างเบา นะครับนี่แต่ทีนี้บางทีเราเล่นไปเล่นมาใช่ไหมสายมันรั้งกันด้านหลัง เราก็ต้องมีตัวบันจี้มาช่วยนะครับก็คือตัวบันจี้มันจะช่วยจับสายเมาส์เนี่ยยกขึ้นแบบนี้นะครับเวลาเราเล่นใช่ไหมเนี่ยมันก็จะสะดวกโดยที่มันไม่มีอะไรมารั้งแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ออกมาให้ดูนะครับน้ำหนักถือว่าโอเคเลยนะครับหนักกำลังดีเลยแหละ โอ้ วางเม็ด นี่ครับ อยู่ในแพ็กเกจที่ โอเคเลยแต่ผมงงนิดนึงแพ็กเกจทำมาแบบงงๆนะครับ โอ้โหบอกเลยว่า ไอ้บันจี้เนี่ยเอาไปปาหัวเพื่อนบอกเลยหัวแตกด้วยนะครับหนักมากเป็นเหล็กเลยนะครับผมราคาอยู่ประมาณ900 บาท นะครับโหเป็นเหล็กหนักเลยอะ เหล็กปะวะเหล็กหรืออลูมิเนียมนะครับมันน่าจะมีอะไรถ่วงแหละนะครับ อันนี้เป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกลองฟันกันแล้วไม่น่าจะเป็นเหล็ก เป็นพลาสติกนะครับ นี่ ส่วนนี้ครับผมดึงขึ้นดึงลงได้แบบนี้ นี่ ตัวนี้มีโลโก้ Endgame Gear นะครับ เหมือนฐานพีระมิดเลยนะ ด้านล่างนี่ก็เขียนว่า Endgame แล้วก็มี ฐานนะครับฐานนี้จะเป็นยางนะผมกันเวลาเราขยับอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะ มันเห็นไหมมันจะติดนะครับมันจะ หนึบโต๊ะเลยแหละนะครับมันจะใส่ยากนะผมทำให้ เวลาเราวางเนี่ยนะครับผมมันมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนการติดตั้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับการติดตั้ง นี่ สักครู่นะครับ มันจะเป็นติดตั้งแบบนี้นะ นี่อันนี้เราก็เอาไปเสียบหลังคอมนะครับนี่ครับแล้วก็นี่ครับร้อยแบบนี้นะนี่ครับ เอามาใส่ ร้อยเรียงเข้าไป นะครับฟึบๆอันนี้ก็ไปเสียบหลังคอม เราใช้งานนะครับตอนใช้งานเรามาดูกัน เนี่ยสมมติว่าเราไปเสียบหลังคอมจริงๆแล้ว เราดึงออกไปก็ได้นี่ครับ สมมติผมจะเสียบหลังคอมให้ดูเลยสมมติผมเอาไปเสียบหลังคอมแล้วนะครับ เราวางไว้แบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวโอ้ย เสียบไปเสียบใหม่นะครับ นี่ครับประมาณนี้เวลาเราเล่นใช่ไหมนี่มันก็จะแบบสะบัดมาได้ดีขึ้น โดยที่สายของเรามันไม่เกะกะนะครับ ประมาณนี้ก็ได้เห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ยสะดวกเลยนะครับมันก็จะแบบไม่ไปล้างกันนะครับ ผมดูแนวเฉียงเห็นไหมครับ ผมใส่ดีกัน จึ๊บ เห็นไหม อารมณ์มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ นะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะลองไปใช้งานกันจริงๆกันดูก่อนว่าเราเล่นน่ะเป็นยังไงนะครับแต่ผมรู้สึกว่าจับถนัดมือดีนะครับพอดีมือเลยสำหรับคนที่มือประมาณผมเนี่ยผมมือขนาดกลางๆนะครับจับกระชับมือจับง่ายน้ำหนักเบา โอเคเลยนะครับโอเคเลยถือว่า ดีมากนะครับเรามาดูในส่วนของการใช้งานโปรแกรมกันเลยนะครับอันนี้คือหน้าตาของโปรแกรมนะครับแล้วก็โหลดตามชื่อรุ่นของเมาส์ได้เลยนะผมพิมพ์ใน Google XM1 RGB นะครับแล้วก็เข้าไปโหลดกันมาติดตั้งปกติเลยนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนน่าจะโหลดกันเป็นแล้วนะครับการปรับตั้งค่านะครับก็จะสามารถปรับได้แค่ปุ่มนี้ครับ1 2 3 ตรงนี้นะครับปุ่มตรงนี้ปรับไม่ได้นะครับก็รายละเอียดนะครับเราก็สามารถปรับได้ตามการใช้งานที่เราต้องการได้เลยนะครับ พอปรับเสร็จปุ๊บเราก็กด apply นี่มีแค่นี้นะครับจะมาโคไม่ได้นะครับผมแต่ก็ฟังก์ชันเนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ต่อมาผมการปรับเซ็นเซอร์นะครับเวลาเราอยากปรับเซ็นเซอร์เนี่ยพอปรับปุ๊บเราอยากให้ สีไฟที่เราปรับเนี่ยเป็นสีอะไรเราสามารถมา custom ตรงนี้ได้นะครับอย่างตรงเนี้ยถ้าผมอยากให้เป็น DPI 400 อยากให้มันเป็นสีอะไรดีอะ สีอะไรอะสีเขียวแป๊ดแล้วกันกด apply นะครับแล้วกด apply นี่ครับเวลาเราปรับนะครับเรากด ปุ๊บปุ๊บ นี่ครับเห็นไหมสีเขียวแป๊ดแล้วนะครับ มันจะเป็น DPI ที่เราเลือกนะครับแต่มันรู้สึกว่ามันมีสีเขียว ไม่รู้ว่ากล้องจะมองเห็นไหมอันนี้ครับเขียวแป๊ดแล้วนะอันนี้เขียวแป๊ดเห็นไหมมันก็จะช้านะครับตามนี้เลยนะส่วนตรงนี้นะครับเราสามารถปรับได้ว่าเวลาเรายกเมาส์ขึ้นเนี่ยจะให้มันเมาส์มันตัดการทำงานที่ความสูงเท่าไหร่เราก็สามารถปรับได้นะครับส่วนตรงนี้เพิ่มเติมเราก็สามารถ custom ได้นะผมอยากให้มัน DPI เท่าไหร่เราสามารถปรับได้นะครับโอเค ต่อมาในส่วนของโหมดไฟนะครับเดี๋ยวผมปรับ DPI เหมือนเดิมก่อนนะครับมันช้าไปโหมดไฟนะครับนี่เดี๋ยวเรามาเริ่มโหมดแรกผม Color 4 RGB กด Apply ครับมันก็จะเป็นแบบโหมดไฟ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับเราสามารถปรับความสว่างได้นะครับปรับ speed ได้ นะแล้วเราก็สามารถเปิดปิดไฟได้เช่นกันนะครับกด Apply แบบนี้ โอเคต่อมามาดูในส่วนของ Color Cycle นะครับสีมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่ ต่อไปเลยนะครับ Comet RGB นะครับอันนี้มันก็ เป็นแบบวิ่งวิ่งนะครับฟึ่มฟึ่มฟึ่มผมว่าโหมดเนี้ยเท่ดีนะครับ เหมือนแบบดาวตกนี่ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของ Breathing นะครับกด Apply นี่มันก็จะเป็นแบบเหมือนลมหายใจนะครับ เราสามารถปรับได้ว่าจะให้ตรงนี้ตรงนี้ หรือว่าโลโก้เนี่ยเป็นสีอะไรเราก็สามารถตั้งค่าได้ผมจะเปลี่ยนโลโก้เป็นสีแดงแล้วกันกด apply นะครับเห็นไหมมันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ แล้วก็เราสามารถแยกอิสระได้โดยการเอา sync ออกนะครับโอเคต่อมาให้เป็นแบบ solid ก็คล้ายๆเหมือน breathing แหละแต่สีมันจะตายตัวนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงไปไหน ผมปรับเป็นสีเขียวผมเอา sync มันออกไปนะครับ apply ไหมแต่ละจุดสีมันก็จะไม่เหมือนกัน นะ ต่อมาครับผมก็เป็นอัปเดตซอฟต์แวร์อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับสามารถอัปเดตตรงนี้ได้เลยนะทำให้เมาส์ปรับปรุงประสิทธิภาพเมาส์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับต่อไปก็เป็นในส่วนของ support นะครับแล้วก็เพิ่มเติมนะครับการปรับเฮิร์ตของเมาส์อัตราการตอบสนองเมาส์นะครับนี่ถ้ามันขึ้นไฟ2จุดตัวนี้ก็เป็น 1,000 เฮิร์ตถ้าขึ้นไฟจุดฝั่งขวาเป็น500เฮิร์ตถ้าขึ้นไฟฝั่งซ้ายก็เป็น210เฮิร์ตการปรับตั้งค่านะผมกดค้างไว้ นี่ก็จะเป็น210เฮิร์ตกดค้างไว้จะเป็น500เฮิร์ตกดค้างไว้จะเป็น 1,000 เฮิร์ตถ้ากดทีเดียวเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยน DPI นะครับเอาละครับทีนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบการเล่นเกมจริงๆกันเลยครับ เกมที่เราทดสอบคือเกม Call of Duty Warzone นะครับผม บอกเลยว่าการจับค่อนข้างกระชับมือนะครับแล้วก็เวลาสะบัดเมาส์ซ้ายขวาเนี่ย รู้สึกว่าสายเมาส์มันไม่ค่อยรั้งเลยนะครับผมเอาบันจี้ขยับออกไปหน่อยนะครับ คือเบามากนะผมแล้วก็อัตราการตอบสนองค่อนข้างดีนะครับ ด้วยฝีที่มันกว้างอ่ะนะครับมันแบบ สะบัดเมาส์ได้ลื่นไหลแล้วก็ครอบคลุมมากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้แผ่นรองเมาส์ก็ได้นะอันนี้ผมวางกับโต๊ะเลยเซ็นเซอร์ก็ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ การจับผมก็จะจับประมาณนี้นะครับเวลาจับประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณนี้ มือใหญ่มือยาวก็สามารถจับได้นะผม นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเล่นกันให้จบเกมไปเลยแล้วกันนะครับ ไหนวะ ครับตายครับ ถือว่าคุมเมาส์ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ มาเปลี่ยนปืนดีกว่า นี่ครับจับกระชับมือแล้วก็ เซ็นเซอร์ค่อนข้างนิ่งนะครับ อ่ะโอเคครับผมเรียบร้อยกับเมาส์ตัวนี้ถือว่าเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างโอเคที่ผมจับกระชับมือ แล้วก็เซ็นเซอร์ค่อนข้างนิ่งเลยนะครับถ้าใครชื่นชอบเมาส์รูปทรงแบบนี้สไตล์แบบนี้นะก็สามารถไปหาซื้อได้เลยนะครับ ในส่วนของราคานะครับตัวธรรมดาราคาอยู่ที่ 1,790 บาท ตัว RGB ราคา 1,990 บาท การรับประกัน 1 ปีนะครับเสียเปลี่ยนตัวใหม่ทันทีเลยก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับโอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ